สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็อยู่ที่ครัวมารวยเหมือนเดิมนะคะ เราจะพามาชม ต้นไม้ของเราเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปไหนนะคะ ต้นต้น ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหต้นมะม่วง ต้นดอกไม้ของเรานะคะ วันนี้เราเจอลูกใหญ่ๆนะคะ เราเจอลูกใหญ่ๆดูสิคะ เรามาลองชิมกันนะคะ ลูกมะม่วงหาวมะนาวโหโอ้โหลูกนี้ใหญ่มากเลยดูสิคะ ชิมกันค่ะ อืม เปรี้ยวมาก อร่อย แล้วไปดูต่อนะคะ วันนี้วันหวยออกไม่ได้ไปไหนเงียบก็เงียบนะคะ ไปดูต่อค่ะ ดูบรรยากาศหลังหวยออกนะคะ ดูเงียบสงบ เพราะว่าเหมือนฝนจะมาเลย เราไม่ได้ไปไหน เราก็อยู่แถวนี้ แถวครัวมารวยนะคะ แถวครัวมารวยนี่เอง เราก็จะไปดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหอีกแล้วนะคะ หลังจากดูบรรยากาศ หน้าบ้านเราเสร็จ หลังจากดูบรรยากาศหน้าร้านเราเสร็จ เพราะว่ามันเงียบเหงาเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้า ไม่ได้มานั่งทานที่ร้านนะคะ ก็จะดูบรรยากาศประมาณนี้ นี่ก็หน้าบ้านของเราทางร้านของเรา ไปดูมะม่วงหาวมะนาวโหกันอีกนะคะ อยู่ตรงนี้มีสามต้นนะคะ เป็นผลไม้ในตำนาน ผลไม้ในตำนานนะคะ ดู อันนี้ก็ปีกว่านะคะ ปีกว่า เราซื้อต้นเล็กมานะคะ นี่ต้นเล็กมา ปีกว่าหรือสองปีประมาณนั้นนะคะ ก็สูงท่วมหัวเยอะแล้วนะคะ สองเมตรกว่าได้แล้ว ดกเหมือนกันใช่ไหมคะ ดกเหมือนกัน ดกเหมือนกันกับที่บ้าน แต่ต้นที่บ้านนะซื้อ สี่พันค่ะ เอามาจากปราจีนบุรี ลูกนี้ก็จะสุกนะคะ ลูกสุก ก็เหมาะที่จะจะสีเข้มขึ้นนะคะ อีกหน่อยก็จะเข้มกว่านี้ จะเหมาะกับพวกเป็น โรคเลือดอะไรประมาณนั้นนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ช่วยความกระปี้กระเป๋า มะม่วงเรารุ่นสองก็จะออกอีกแล้วนะคะ รุ่นสองดูสิ โอ้โห ลูกกำลัง น่ากินเลยนะคะ ลูก แต่ยังน่าน่าจะยังไม่ ดูดอกก็ดอกก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ดอกดอกก็เยอะค่ะ ดู ลูกเล็กลูกเล็กโอ้โหดีนะคะปลูกมะม่วงนี่เราสามารถกินได้ทุกหน้าเลยนะคะดูสิโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้ว คุณป้าสายเปรี้ยวใช่ไหมคะขาดไม่ได้ค่ะขาดไม่ได้ ต้องเป็นมะม่วงเลยนะคะกำลังจะออกเยอะแหละเลยเยอะแยะเลย เราปลูกไว้ หลายสิบต้นนะคะหลายสิบต้น อันนี้ก็รุ่นรุ่นรุ่นแรกนะคะอันนี้ก็รุ่นแรก รุ่นแรกก็ใกล้จะนั่นละ รุ่นแรกก็กินไปเยอะแล้วนะคะก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกันค่ะ เหลืออีกเยอะเหมือนกันรุ่นแรกรุ่นแรก ต้นเล็กนิดเดียวนะคะต้นเล็กนิดเดียว ก็ต้น สิคะ กำลังจะออกดอกออกผลนะคะกำลังจะออกดอกออกผล แก้วมังกรของเรานะคะแก้วมังกรนี้นะเขามาให้จาก ด่านทรายนะคะเป็นแก้วมังกรสีม่วงนะคะ เพิ่งจะรุ่นแรกนะคะเนี่ยโอ้โหภูมิใจมากเลย ภูมิใจมากเลย ภูมิใจมากเลย <laughs> พาชมสวนนะคะพาชมสวนค่ะ ดูสิก็จะรกๆหน่อยนะคะฝนตก หญ้าขึ้นเร็วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ดูสิออกรุ่นนู้นแล้วก็ยังจะมีดอกอีกนะคะมีดอกอีกค่ะ ยอดสุดยอดค่ะดูลูกกระดกอยู่นะคะลูกกระดกอยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ